บริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน ร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ จัดกิจกรรมเพื่อสังคม CSR ณ ชุมชนแสมดำ เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา โดยภายในงาน แคท ได้นำบุคลากรไปให้ความรู้ทางด้าน ไอที กับนักศึกษา และประชาชนในชุมชนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนให้ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีการให้บริการนวดแผนไทยกับประชาชนในชุมชน พร้อมทั้งให้ความรู้ทางด้านสมุนไพร และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ให้เกิดเป็นรายได้ภายในชุมชน โดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ครับปรเมศ ไกรฤกษ์นะครับหัวหน้าฝ่ายกิจการสังคมสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ก็กิจกรรมวันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ เสริมความสุขให้กับชุมชนนะครับสำนักงานทรัพย์สินเราเนี่ย ภาพใหญ่งานสังคมเนี่ยก็คือการ สร้างความสุขให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับโดยเราดำเนินตามแผนงานสี่มิติคือเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยโดยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาใช้ในการดำเนินงานในการพัฒนาชุมชนนะครับเพื่อให้เกิดความพัฒนาอย่างยั่งยืนและและสมดุลนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง แคท เทเลคอมนะครับที่ นำคณะมาให้ความรู้เรื่องอินเทอร์เน็ตกับชุมชนนะครับสำนักงานศิลป์เองเราเนี่ยก็มีกิจกรรมนวดนะครับแผนไทยนะฮะก็อนุรักษ์กิจกรรมนวดแล้วก็ให้ ผู้แก่ผู้เฒ่าเนี่ยได้ประโยชน์จากการนวดบำบัดครั้งนี้นะครับก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโชติกาไพศรีนะคะ ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์และสื่อสารภาพลักษณ์องค์กร ในวันนี้เองนะคะ บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือ แคท นะคะ ได้มาร่วมกิจกรรม ซี เอส อาร์ กับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์โดยชุมชนแสมดำในวันนี้นะคะ ซึ่งเราได้นำศักยภาพของ แคท เราเองนะคะ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการโทรคมนาคมชั้นนำของชาติ โดยเอาศักยภาพนี้นะคะ มาให้ความรู้กับชุมชนแสมดำได้ทราบในเรื่องของการใช้ เทคโนโลยีนะคะ ทางด้าน ไอ ที นั้นให้ ปลอดภัยให้มีประโยชน์ในชุมชนของแสมดำนะคะ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของ ชุมชนในแสมดำนี้นะคะ ได้มีความรู้ทางด้าน ไอ ที ทางด้านเทคโนโลยีข่าวสารต่างๆ ใช้แล้วให้ปลอดภัย เพื่อยกระดับชีวิตตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไป และในนามของ แคท เองนะคะ เราก็จะทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ซี เอส อาร์ ไปยังชุมชนอื่นๆ ต่อๆไปนะคะ โดยที่ในโอกาสต่อไปนี้เราก็จะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นอีกต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายไพรัตน์แตงมณี ประธานชุมชนทรัพย์สินพัฒนา ขอขอบคุณแคท ที่ได้มาจัดกิจกรรม ในชุมชนของเรา ก็ขอขอบคุณหน่วยงานแคท ที่ได้มาร่วมกิจกรรมวันนี้ ให้เราได้รู้ว่าว่าโทรคอม มีแผนยังไงช่วยเหลือเรา โดยไม่ให้โกงเวลาหรืออะไรแบบ ในที่ใช้งาน ขอขอบคุณหน่วยงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่ได้มามอบงาน กิจกรรม แพทย์แผนไทยวันนี้ เพื่อให้ชุมชนได้มีสุขภาพแข็งแรง ต่อยอดกับ ทำพวกยาหม่องสมุนไพรปลูก ต้นสมุนไพรเพื่อทำ ยาสมุนไพร ทุกหลายๆอย่าง
สวัสดีค่ะ จากชุมชนทรัพย์สินพัฒนานะคะ พอดี ทางชุมชนกลุ่มแม่บ้านของเรานะคะ คืออาจารย์ที่มาจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ มาช่วยสอนทำยาหม่องให้กลุ่มแม่บ้าน ก็มีความรู้สึกว่าดีมากเลยนะคะ อย่างยาหม่องของเรานี่ได้ความรู้ แล้วก็ได้ประโยชน์จาก ยาหม่องของอาจารย์นะคะ แล้ววันนี้อาจารย์ก็มาสอนนวดแผนโบราณให้กับประชาชนชาวชุมชนทรัพย์สินพัฒนา แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆที่น้องเข้ามาแบบโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยคะ เด็กๆน้องวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่อย่างเช่นพวกเรานี่ก็สามารถเรียนรู้ได้ แล้วก็จะทันสมัยนะคะ แต่ว่าอย่างพวกเรานี่อายุมากแล้วบางทีไอ้เรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆก็ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องยาหมองนี่ชำนาญค่ะ เพราะว่ากวนกับมือเองนะคะ กวนกับมือเองเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ